ไหมน้ำพริกหอมละ อ้าวหอมแล้วค่ะใส่น้ำก่อนเนาะ
ปิดแก๊สเลยจ้ะนี่ หน้าตานี่อร่อยนะจ๊ะ
นะคะมีพริกแห้ง กะปิแค่นั้นเองค่ะ ให้น้ำพริกหอม น้ำพริกหอมแล้วก็ใส่หมู อ้าวหอมแล้วค่ะใส่น้ำก่อนเนาะ
มาทานด้วยกันนะคะแค่นี้ค่ะ
ให้น้ำพริกหอมๆเลยนะคะ แกงอีกสักแป๊บก็กินได้เพราะหน่อไม้ค่ะ เฮ้ยโอ้ย หอมละ ใส่ซีอิ๊วนิดหนึ่งปรุงรสด้วยซีอิ๊วนิดหนึ่ง
หรือว่าบ้านสีเมฆก็เรียกผักอะไรนะใบแมงลัก กับใบโหระพา
ให้น้ำพริกหอมๆเลยนะคะ น้ำพริกแกงของเราก็มี ตะไคร้มีกระเทียมมีหอม
มาทานด้วยกันนะคะแค่นี้ค่ะ น้ำพริกแกงของเราก็มี ตะไคร้มีกระเทียมมีหอม เดี๋ยวสิเมย์จะเอานี้ตั้งเลยนะแกงหน่อไม้ส้มของเรานี่นี่ ไปยกนี้เทใส่นี้อันนี้ต้มสุกแล้วนะคะ ต้มพอสุกแล้วค่ะ แกงสุกแล้วนะจ้าดูค่ะดูดูดู สุกแล้วนะคะนี่ค่ะหรือว่าบ้านสีเมฆก็เรียกผักอะไรนะใบแมงลัก กับใบโหระพา เติมน้ำนิดหนึ่ง เดี๋ยวสี เนี่ยสีเมฆจะใส่ผักแล้วนะ ใส่ผัก ผักชีกับผักอีตู้ผักอีตู้ผักอีตู้ ใส่ซีอิ๊วนิดหนึ่งปรุงรสด้วยซีอิ๊วนิดหนึ่ง เห็นไหมน้ำพริกหอมละ แกงคั่ว ปิดแก๊สเลยจ้ะนี่ หน้าตานี่อร่อยนะจ้าจะเอาใส่หน่อไม้ส้มเลยนะคะ
ค่ะ
แกงสุกแล้วนะจ้าดูค่ะดูดูดู สุกแล้วนะคะนี่ค่ะ โอ้ย หอมละ
น้ำพริกแกงของเราก็มี ตะไคร้มีกระเทียมมีหอมอันนี้ต้มสุกแล้วนะคะ ต้มเขาสุกแล้วค่ะ
ใส่ด้วยกันเลย ใส่สองอย่างเลย นี่นะคะนี่ แล้วก็ปิดแก๊สเลยนะจ๊ะสุกได้เห็นไหมคะ
เออ
เนี่ย
วันนี้จะแกงหน่อไม้ดองนะจ๊ะใส่หมูจ้ะใส่หมู เกี่ยวแกงแกงคั่ว วันนี้จะแกงหน่อไม้ดองนะจ๊ะใส่หมูจ้ะใส่หมู เกี่ยวแกงแกงคั่ว
เนี่ยสีเมฆจะใส่ผักแล้วนะ ใส่ผัก ผักชีกับผักอีตู้ผักอีตู้ผักอีตู้
แกงอีกสักแป๊บก็กินได้เพราะหน่อไม้ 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 พริกหอมแล้วก็ใส่หมู อ้าวกระเทียมหอมแล้วนะคะ
เนี่ยสีเมฆจะใส่ผักแล้วนะ ใส่ผัก ผักชีกับผักอีตู้ผักอีตู้ผักอีตู้
เห็นไหมน้ำพริกหอมละ
ใส่ด้วยกันเลย ใส่สองอย่างเลย นี่นะคะนี่ แล้วก็ปิดแก๊สเลยนะจ๊ะสุกได้เห็นไหมคะ
แกงอีกสักแป๊บก็กินได้เพราะหน่อไม้